สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ในเกมซ่อนแอบอีกแล้วนั่นก็คือพีกาบูนั่นเอง
เย้
ซึ่งในครั้งนี้นะคะเรามากันในแมปของออฟฟิศค่ะในนี้เนี่ยก็จะมีห้องแปลกๆหลายห้องและมีอุปกรณ์ให้เราได้ปลอมตัวเยอะมากๆมาดูดีกว่าว่าครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นคนซ่อนใครจะเป็นคนหาและจะแอบเนียนได้มากขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะไปเลยวู้ เอาล่ะครั้งนี้เราเป็นคนซ่อนไปไปไปพวกเราพวกเราพวกเราไปไปไป
ฉันจะนับแล้วนะ
ยังดิเฮ้ยเดี๋ยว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  ขอเวลาขอเวลาหน่อย
แปด
เอ้ยทำไมมันต้องนับกันเร็วขนาดนั้นน่ะบ้าเหรอ ยึด เฮ้ย สี
สี่
่
สาม หนึ่งศูนย์ไปแล้ว
เอ้ายิงโดนใครวะเนี่ย
เอ้า เอาล่ะมาดูซิว่าทางฝั่งคนหาเขาจะหาเจอหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่ามีการสแกนเกิดขึ้น
อยู่ไหนจ๊ะ
แกที่ไหนจ๊ะ
สแกนโดนหรือเปล่านะ ปริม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 
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
คุณตำรวจเดินไปเดินมาครับผม
ไม่มีไม่มีไม่มีออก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 
ไม่มีไม่มีบ้าหรือเปล่าใครเขาจะอยู่ห้องนั้นกันอยู่ห้องสนุกนู่น
มันยังวุ้งวุ้งอยู่อะครับ
ผมแนะนำให้คุณออกจากห้องนั้น คุณ มันหล่นมันหล่น เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่แต่ตรงแจงอ่ะมี
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขยะขยะอู้หู
เอ้าเจอแล้วเหรอโห มาครับ เอาล่ะจังหวะนี้ค้นหาตรงหน้าประตูก่อนมีใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างไหมแถวนี้
อยู่ไหนนะ ไปแล้ว ไอ้ปลาเป็นต้นไม้ในห้องน้ำ
แต่ว่าในห้องในตรงชั้นมันมีมันมีคนโอ้ เจอแล้วเจอแล้ว อย่าอย่าหนีอย่าหนีขอรีโหลดกระสุนก่อนไอ้เก้าอี้ติดเก้าอี้ติดเย้ เอาพวกเราลุยเข้าไปเลยลุยเข้าไป
โอ้โห
เราจะไม่ปล่อยให้พี่กิตรอดจากที่นี่เด็ดขาด ลองดูลองดูแถวแถวผนังแถวเก้าอี้แถวโต๊ะพี่กิตคุณต้องใบ้แล้วคุณต้องใบ้แล้วว่าคุณเป็นอะไร
พี่กิต
ผมเป็นของเหลี่ยม
นี่แน่
อ้าว
พี่หนีไม่ได้ปังปังเหยียบพี่อยู่พี่จะหนียังไง
มาครับครั้งนี้เราเป็นคนซ่อนเป็นอะไรดีเป็นอะไรดีเป็นอะไรดี
สามสิบสามสิบหานะสามสิบหา
เออก็เอาก็มาดิครับก็มาดิครับใครกลัวใครกลัว
สี่สองหนึ่งโอเคหาครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอ่ะ อ้าฉันฉันยังไม่เสร็จเลยสวยแล้ว
ผมอยู่ในที่เกิดเหตุ
เอาละครับ
ผมอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ตอนนี้เราตำรวจลุมกลูกันเข้ามาในบ้านฉันรู้สึกแปลกๆแต่ฉันพยายามอยู่ฉันพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับ
<laughs> กลมกลืน
ได้ตอนนี้เราเป็น spy เราจะมาหากันนะครับในห้อง green screen เอ้ยไปทุกคนทุกคนฉันเจอฉันเจอในห้อง green screen
ไปดิไปดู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 
มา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 แถวนี้แถวนี้สแกนเจอสแกนเจอ เฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นของชิ้นไหน จะไม่รู้ว่าเป็นของชิ้นไหน
นี่ไง นี่ไงเก้าอี้นี่ไง
เจอแล้วหนึ่งในห้องน้ำมีใครอยู่ไหมสวัสดีครับมีใครขี้อยู่ในห้องน้ำไหมครับในห้องน้ำปลอดภัยในห้องน้ำไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว
ฮันแน่ มานี่เร็วห้องน้ำห้องน้ำกระถางต้นไม้
ห้องน้ำบอกห้องน้ำห้องน้ำหญิงเหรอโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเอาระเบิดไปกินเออ
อย่า อย่ายิง อย่ายิง
ตอนนี้เราเป็นตำรวจครับผมเอาล่ะครับเราจะสังเกตของที่กระจัดกระจายแถวแถววงกว้างก่อนนะครับว่าจะมีตรงไหนที่เขาแปลงร่างบ้างตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลองเช็คก่อนมีอุปกรณ์อะไรที่แบบแปลกๆไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย เอ้ยห้องเอกสารจริงๆด้วยเอกสารจริงๆด้วย
เฮ้ยฝากจัดการที่ฝากจัดการที่ เฮ้ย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 นี่ไงฉันเจอแล้วมีหัวม้า และตอนนี้เหลือ prop คนสุดท้ายครับผมน่าจะเป็นพี่กิตอีวาครับผม
เฮ้ยเจอตรงนี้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 แถวแถวเนี้ยเจอเลย
เฮ้ยจะจะรออะไรล่ะโยนไปเลย
อู้ยอย่าโยนระเบิดอย่าโยนระเบิดอย่า
โตปิดประตูด้วยถือตีแมวปิดประตูตีแมว
ขังขังขังปิดเลยปิดเลยมีเก้าอี้มีเก้าอี้
โอ้โหรุนแรงรุนแรง
โอ้พี่กิตเป็นอะไรครับตอนนี้เรายังไม่รู้เลย
ระเบิด คุณโยนระเบิดตายอ่ะ
เฮ้ยครั้งนี้ฉันก็เป็นตำรวจเหมือนกันแล้วพวกนายไปทำอะไรกันอยู่บนหลังคาเนี่ยลงมาสามสองหนึ่งไป วู้
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ยิงก่อนเฮ้ยบัดดี ฉันลองสแกนดูก่อนนายอยู่แถวนี้อุ้ยเฮ้ยอยู่อยู่อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าสแกนรถผมดิ
อีวาเกมเมอร์อยู่ในห้องคริสต์มาสครับผม
พี่เกด
อะอะไร
อ๋อไม่ใช่นึกว่าใช่นึกว่าใช่โถเอ้ย
เออจุ๊บแจน้ำพี่ตกใจหมดเลยอะ
แต่ก็ตกใจเหมือนกัน นี่ไง
โอ้
นี่ไง
ย กว่าจะตาย
โอ้เขาแอบอยู่ตรงนั้นแน่ๆแถวนี้แหละฉันว่าอยู่แถวนี้แน่นอน เฮ้ยไม่เจอเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยมันมันปล่อยควันมันปล่อยควัน
Stop right there, criminal scum!
ควัน
เค้กเค้กเค้ก
วิ่งไปแล้ว ขาดพี่ไม้อีกแค่คนเดียวเฮ้ยนี่ดับเพลิงอย่างนั้นเหรอมันอาจจะอยู่จุดใต้ตำตอ
เอาเรียบร้อยโดนได้ไงวะ
เอา เอา เอาล่ะตอนนี้เราได้เป็นคนซ่อนแล้วฉันหาของเด็ดๆเจ๋งๆได้หนึ่งชิ้นนะ
สามสองหนึ่ง go
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ได้
เอ๊ะทำไมทำไมแถวเรามันวุ้งวุ้งนะ
อุ้ย
เอาล่ะตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของเหล่าตำรวจบ้างนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่บ้างดูเหมือนว่าเขาทำการกระจายเรดาร์เพื่อหาเรา
お前はもう死んでいる。何？
ว้าย ว้าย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  โอ้โหพี่กีดหนูอุตส่าห์ที่ซ้อมนางนาน
ตรงนี้ตรงตรงนี้เจอตรงนี้เจอ
ได้ได้ได้ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เจอครับ
แถวนี้นะแถวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะลองเช็คแถวแถวนี้เฮ้ยเอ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 ้ยอืม เราจะเช็ค
何？
ไอ้ยนี่ไงเจอแล้ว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 ถังขยะถังขยะมันเป็นถังขยะมันแปลงร่างเป็นโซฟานะตอนนี้ เฮ้ยมันโซฟาใหญ่มากโซฟาใหญ่มากเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เหลืออีกคนเหรอ
ไม่เอาอย่าทำแล้ว ไอ้ไปดีกว่า
ฉันว่ามันไม่ไกลไม่ไกลหรอกแถวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมี
เอามันไปไปไหนวะ
มันต้องมีสิ่งของที่กระจัดกระจาย เฮ้ย
เฮ้ยตรงตรงนี้เจอตรงนี้เจอ
เหมือนจุ๊บแจงจะจะหลบหนีไปแล้วนะทุกคน
เป็นอะไรวะน่ะ
อะไรอะไรหวาดเสียวอะไรขนาดนั้นนะ
ตรงนี้เจอตรงนี้เจอเนี่ย
เฮ้ยเจอเหรอไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นถังดับเพลิง
โอ้ย
โอ้โห โอ้นี่เป็นหัวซอมบี้นะคะไม่ใช่หัวคนจริงๆและเจ้าซอมบี้เนี่ยถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็คงต้องฆ่าเราแน่ๆฮึบคอยดูช็อตนี้ให้ดีๆนะเจ้าสาวน้อย เป็นยังไง อี ไปล้างมือด้วยนะฉันกลัวจะติดเชื้อซอมบี้นะ